หมายเลข19ค่ะขอเชิญหมายเลข19ค่ะ The Best Costume ของเรานะคะ แหมเปลี่ยนชุดสเปรี้ยวเลยนะจ๊ะ
หล่อนเตรียมตัวที่จะ
รับรางวัลค่ะด้านนี้เลยค่ะเอาสิ
เล่นคอนเสิร์ตพี่เสือโดยเฉพาะเลยนี่
ซุปเปอร์โมเดลของเรานะคะพอค่ะเบาแล้วฉันรู้ด้านนี้ค่ะรับรางวัลด้านนี้ค่ะด้านหน้าค่ะเชิญด้านหน้านิดนึง ขอเชิญทำรางวัลให้กับ The Best Costume แต่งตัวงามค่ะกระเทยปลวกค่ะ สำหรับรางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลขวัญใจแรงงานได้แก่หมายเลข อะไรคะ หมายเลข12ค่ะขวัญใจแรงงานค่ะได้รับเงินรางวัลนะคะ 200,000 วอนใช่ไหมคะ เชิญค่ะเชิญรับรางวัลค่ะ น้องพิมพ์ชนกนะคะกุมารักหรือน้องเกรซนะคะร้านใหม่ไทยถาวรนะคะทรงยูรี่นะคะส่งเข้าประกวดนะคะและรางวัลขวัญใจกับเงินรางวัลนะคะ ขอบคุณคุณพี่มากค่ะ ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวนะคะประกาศนะคะเจ้าของร้านไทยรุ่งเรืองนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้สิงสถิตอยู่ที่ไหนนะคะ เชิญขึ้นมาบนเวทีด้วยนะคะ
เจ้าของร้านไทยรุ่งเรืองอยู่ที่ใดคะขอเรียนเชิญด้านบนด้วยค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะเราไม่อยากกลัวแดดค่ะดิฉันก็ดำค่ะเชิญรางวัลค่ะสำหรับ อันดับที่3ค่ะ
รางวัลที่3นี้ค่ะนะคะเราจะมอบเงินแล้วก็มอบถ้วยให้อีกนะคะ
ขอเชิญผู้มอบรางวัลด้วยค่ะ
มาแล้ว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 ค่ะ
ไหนคะ
ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะคุณหญิงค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
สำหรับผู้ที่ได้รางวัล เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญด้านนู้นเลยค่ะ สำหรับผู้ได้รับรางวัลรองอันดับ2ได้แก่หมายเลข20ค่ะนางสาวทิติมาโสภาพิชยกุลน้องโกโก้สุโขทัยอาซานส่งเข้าประกวดค่ะ จะได้รับถ้วยรางวัลนะคะพร้อมเงินสด 100,000 วอนค่ะถ่ายรูปค่ะ
เอ๊ะ
สวยงามมากค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณนางงามค่ะยืนเลยค่ะนู้นค่ะด้านนู้นมุมนู้นเลยค่ะคุณลูกค่ะ น้องโกโก้จ้าน้องโกโก้รับเงินจะเอาไหมคะลูกค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะเชิญด้านนู้นเลยค่ะ ขอเชิญคุณหญิงด้วยค่ะเจ๊หญิงนะคะ มอบรางวัลรองอันดับหนึ่งค่ะ ขอเสียงตบมือให้กับชะนีอ้วนหน่อยค่ะ อ้วนมาก อย่าเพิ่งกลับค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่งนางฟ้าจำแรงได้แก่หมายเลข อะไรคะ หมายเลข22ค่ะนางสาวจิรดาภาพันธ์หรือน้องจีจี้ค่ะ เอาสิคะ เชิญค่ะมอบรางวัลค่ะด้านนู้นค่ะเชิญค่ะ เหลือ3คนสุดท้ายค่ะลูกยืนใกล้ๆกันหน่อยค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญพี่รักค่ะ มอบรางวัลชนะเลิศธิดาจำแรง งานสงกรานต์นะคะประจำปี 2012 เชิญด้านนี้เลยค่ะ ด้านหน้าค่ะคุณพี่ และผู้ที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศ นางฟ้าจำแรงปี 2012 ได้แก่หมายเลขอะไรคะ หมายเลข12ค่ะนางสาวพิมชนกพานุรักษ์ค่ะหรือน้องเกสนะคะร้านไหมไทย ชูทรงลี่ส่งเข้าประกวดค่ะ เรามีมงกุฎมอบให้ด้วยนะคะสวยงามค่ะ ถ้วยรางวัลนะคะ กับพร้อมกับเงินสด 300,000 บาทค่ะ ขอเรียนเชิญที่2กับที่3ถ่ายรูปนะคะนางงามบอกอยู่เลยที่2กับที่3จ้ะยืนถ่ายรูปได้ โอเคค่ะขอบคุณสำหรับผู้เข้าประกวดนะคะ ที่ดาสงกรานต์เชิญถ่ายรูปด้านล่างค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะเชิญค่ะ นางงามเดินด้านหน้านิดนึงนะคะหยุดพอค่ะ เห็นนะคะ ใครเป็นผู้มอบรางวัลคะ
ทางหน่อยนะคะ
ใครเป็นผู้มอบรางวัลคะ
ตอนนี้นะคะนักกล้องกำลังเตรียมตัวถ่ายรูปนะคะ ยกมือ บ๊ายบายด้วยค่ะ
ขอเชิญผู้พี่ลักกี้ด้านบนเวทีด้วยค่ะ
ด้านท้ายค่ะยกมือค่ะ หันไปทางด้านนู้นนะคะ ยกมือด้วยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญพี่ลักกี้บนเวทีด้วยค่ะ พี่ลักกี้อยู่ไหนคะ
พี่ละไก่กลับหรือยังคะ
พี่ลักกี้เชิญค่ะพี่ หันไปค่ะ เราจะแจกรางวัลแรกก่อนนะคะสำหรับธิดาสงกรานต์คือรางวัลขวัญใจแรงงานนะคะ รางวัลขวัญใจแรงงานผู้เชิญรางวัลอยู่ไหนคะ โทรศัพท์หนึ่งเครื่องใช่ไหมคะ รางวัลขวัญใจแรงงานได้แก่หมายเลข อยู่ในที่นี้ อยู่ไหนคะหมายเลขหนึ่ง ช่วยตามหมายเลขหนึ่งให้หน่อยค่ะมีอยู่ไหมคะ ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นพักไว้ก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นเทพีสงกรานต์รองอันดับสองนะคะ ได้แก่หมายเลขอะไรคะรองอันดับสองได้แก่หมายเลขอะไรคะ รองอันดับสองได้แก่หมายเลข3ค่ะนางสาวรุ่งอรุณเมตตาหรือน้องส้มนะคะร้านไทยลานาส่งเข้าประกวดค่ะ สวยงามมากค่ะ เชิญด้านนู้นเลยค่ะเชิญยืนด้านนู้นเลยลูก ดูค่ะ และผู้ที่ได้รับรองอันดับหนึ่งนะคะ ขอเชิญผู้เชิญรางวัลค่ะได้แก่หมายเลข 8ค่ะ นางสาวอุมาพร สังฆบรรดานะคะหรือน้องโอนะคะ อีสานฟู้ดสอภาวินีส่งเข้าประกวดค่ะ สวยงามมากค่ะ โอเค3คน ขยับเข้าหากันหน่อยลูก ทีนี้เราจะมารู้กันนะคะว่าปีนี้นะคะนางสงกรานต์ปี 2012 ของเรานะคะใครจะได้เป็น นะคะนางงามสงกรานต์ในปีนี้ หมายเลขอะไรคะ อาจจะเป็นไปตามคาดหมายของทุกท่านหรืออาจจะไม่ได้เป็นไปตามคาดหมายของทุกท่านนะคะแต่ผู้ที่ได้เป็นนะคะ เทพีสงกรานต์ ประจำปี 2012 นั่นคือจงบูได้แก่หมายเลข2ค่ะนางสาวธนวานชนะชัยหรือน้องทรายค่ะ เธอมาด้วยความเพียบพร้อมของหญิงไทยนะคะ เสียงตบมือดังๆให้กับทุกๆท่านผู้เข้าประกวดทั้งหมดและกระเทยจิตอาสาของเราด้วยค่ะ โอเคค่ะ รบกวนที่1ที่2ที่3ยืนหน้าเวทีหน่อยนะคะถ่ายรูปค่ะ สองคนยืนหลบข้างค่ะ ที่หนึ่งอยู่ตรงกลางลูกโอเค ดีมากค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นรายการคอนเสิร์ตของพี่เสือนะคะ
พี่เสือมาแล้วค่ะขอเสียงพี่เสือเร็วๆ ให้พี่เสือเซตเวทีสักครู่นะคะ
ตอนนี้นะคะพี่เสือกำลังออกมาเตรียมตัวแล้วนะคะ
ระหว่างนี้ถ่ายรูปไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะคะสำหรับคนที่จะมาขอถ่ายรูปกับพี่เสือนะคะ เรียนเชิญลงด้านหลังด้านหน้าเวทีก่อนนะคะ ลงหน้าเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวให้พี่เสือลงไปอยู่
สักครู่นะคะ
เดี๋ยวให้พี่เสือออกมาก่อนนะคะ ค่อยมานะคะ เรียนเชิญลงเวทีก่อนนะคะ เรียนเชิญลงเวทีก่อนนะคะ เดี๋ยวได้ถ่ายแน่นอนค่ะ
ถ่ายรูปได้เลยค่ะถ่ายรูปได้เลยค่ะระหว่างนี้นะคะพี่เสือกรุณา setting เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ โอเคค่ะทีมดนตรีนะคะรบกวนขึ้นประจำตำแหน่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวยืนดูตรงนี้หน่อย
ทีมดนตรีนะคะ รบกวนขึ้นประจำตำแหน่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เข้าไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงแล้วพี่ออกมา
อ้าวก่อนจะขึ้นดนตรีคอนเสิร์ตเราฟังเพลงพี่เสือไปก่อนนะคะ เฮ้อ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  เอาสิฉันดังยิ่งกว่าเสืออีก พอยังคะถ่ายรูป